ครับในประเด็นแรกครับประเด็นกรณีที่จะมีการประชุมสภาในการพิจารณาร่างงบประมาณ รายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับในวันพรุ่งนี้ซึ่งคราวนี้การประชุมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้มีสัดส่วนของกรรมาธิการเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่าน นะครับสัดส่วนของรัฐบาลอีก สิบห้า รวมแล้ว สี่สิบ นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น พรรคร่วมฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลและก็พรรคร่วมฝ่ายค้านอีก ยี่สิบสาม นะครับก็คือเบ็ดเสร็จ หกสิบสาม คนน่าจะไม่เกินนี้ ซึ่งการอภิปรายงบประมาณในปี ห้าห้า ในวันพรุ่งนี้ เก้า และ สิบ พฤศจิกายน ขณะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อน ผมเองในฐานะตัวแทนพรรคเพื่อไทยก็อยากเรียกร้องไปยัง สมาชิกพรรคฝ่ายค้านโดยมีพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำเนี่ยควรอภิปราย ร่างงบประมาณอย่างสร้างสรรค์นะครับ และควรเสนอแนะข้อคิดเห็นที่ประชาชนเดือดร้อนอย่างตรงไปตรงมาซึ่งผมเชื่อว่ารัฐบาลเองพร้อมยินดีรับฟังและจะนำไปปฏิบัติเพื่อเกิดประโยชน์กับประชาชน อย่าเล่นเกมการเมืองในเวลานี้ นอกจากไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนแล้วจะทำให้ประชาชนเกิดความเอื่อมระอา ต่อนักการเมืองที่มาทะเลาะกันโดยใช้เวทีสภาเนี่ยนะครับแทนที่จะเป็นการดำเนินการหาทางออกให้ประชาชนกลับเป็นการทะเลาะกันในสภาแทนจะทำให้ประชาชนเนี่ยมองการเมืองโดยภาพรวมเนี่ยจะแย่ลงไปอีกและจะเสื่อมศรัทธาต่อนักการเมือง และประชาชนเองก็จะไร้ที่พึ่งซึ่งผมทราบว่าขณะนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์เองได้เตรียมขุนพล ในการที่จะ ระดมในการที่จะจ้องจะ ดิสเครดิตรัฐบาลรวมทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี หลายท่านนะครับซึ่งเรื่องนี้อยากจะขอเรียกร้องว่าการดำเนินการที่จะจ้องจะดิสเครดิตโดยใช้สภาเป็นเกมการเมืองในวันพรุ่งนี้ก็จะไม่เกิดประโยชน์เพราะผลโพลจากการสำรวจของหลายสำนัก ว่าประชาชนอยากเห็นว่า ทางรัฐบาลและฝ่ายค้าน ต้องการให้มีความร่วมมือกันเพื่อจะทำให้การแก้ปัญหาประชาชนเกิดการบูรณาการและเป็นการแก้ปัญหาอุทกภัยครั้งนี้ทำให้เกิดความรักความสามัคคีและดำเนินการไปในแก้แก้ปัญหาไปอย่างลุล่วงนะครับเพื่อให้ประชาชนได้พ้นจากความ ทุกข์นะครับและประสบความสุขผมจึงขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งว่า พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะควรร่วมมือร่วมใจ กับ พรรคแกนนำรัฐบาลทั้งหมดนะครับรวมทั้งใช้เวทีสภาเนี่ยควรให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและควรจะต้อง เร่ง ยกมือผ่านร่างงบประมาณหลังจากอภิปรายไปแล้วอย่าเตะทวงหรืออย่ายื้อต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่กำลังรองบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่นะครับเรื่องที่สองกรณีที่มีการ ปรากฏเป็นข่าวนะครับที่ออกสื่อขณะนี้ว่าทางพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เนี่ยได้ออกรายการพิเศษ เรื่องอาสาประชาชนทางโทรทัศน์ผ่านเคเบิลทีวี และมีการเสนอข่าวว่า ใน ออกอากาศทางช่อง สี่สิบสอง ใช้ชื่อว่า Blue Sky Channel นะครับชื่อนี้ก็คุ้นๆว่าตรงกับสีของพรรคการเมืองหนึ่งนะครับซึ่งล่าสุดก็มีการโยงไปถึงว่าน่าจะ มีนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย อดีต อดีตเลขาธิการพรรคและสเป็นสสสุราษฎร์ธานีเนี่ยน่าจะอยู่เบื้องหลังเป็นนายทุนใหญ่ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะครับตามที่สื่อมวลชนเสนอ ก็ถือว่าการทำสถานีโทรทัศน์เคเบิล Blue Sky Channel โดยมีสสของพรรคประชาธิปัตย์มาเกี่ยวข้องและเป็นนายทุนใหญ่เนี่ย ก็จะน่าเข้าสุ่มเสี่ยง การทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบแปด ที่ห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเจ้าของกิจการหรือถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์หรือโทรคมนาคมไม่ว่าจะทำในนามของตนเองหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของกิจการหรือถือหุ้นแทนก็ตามซึ่งเรื่องนี้ถ้าตรวจสอบ จากรายชื่อ คนที่ร่วมงานและเปิดสถานีก็เป็นคนหน้าเดิมๆก็เรียกว่าเจ้าประจำ ในกรณีที่มีความน่าจะโยงมีความสัมพันธ์กับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเรื่องนี้ผมจะทำหน้าที่ในการตั้งกรรมการตรวจสอบนะครับว่ามีบุคคลในพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่หากเป็นจริงเหมือนที่สื่อเสนอข่าวก็ต้องมีการยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งต่อไป ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยสิบห้า วรรคสี่ประกอบตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบแปด ต่อไปนะครับซึ่งเราเห็นว่าล่าสุดที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เคยกล่าวหาพรรคเพื่อไทยตอนเป็นฝ่ายค้าน ว่ามีการตั้งทีวีเสื้อแดงบ้างตั้งเคเบิลเสื้อแดงบ้างสุดท้ายว่าแต่เขานะครับอีเหนาเป็นเองครับวันนี้ก็ทำทีวีออกมาลักษณะเหมือนกับการที่จะเป็นกระบอกเสียงซึ่งถ้าทำลักษณะที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับและมีการ แต่งตั้งโดยทำโดยภาคเอกชนก็น่าจะไม่มีปัญหาใดๆการที่จะตรวจสอบไม่ใช่เป็นการแทรกแซงสื่อนะครับอันนี้ต้องเรียนไว้นิดนึงแต่เป็นการตรวจสอบว่ามีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่และโยงไปถึงการทำหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งลักษณะการใช้ Blue Sky Channel เนี่ย เราจะตรวจสอบต่อไปว่าเป็นการใช้ประโยชน์ในการทำเป็นสื่อสาธารณะสื่อที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่จะเป็นกลางหรือไม่หรือจะเป็นการสื่อเพื่อจะเป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลหรือจ้องจะดิสเครดิตรัฐบาลอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะไม่ถูกต้องอีกนะครับก็ควรจะต้องมีการดำเนินการให้ลักษณะที่มีการตรวจสอบโดยอย่างโปร่งใสต่อไปครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องกรณีที่ ปรากฏเป็นข่าว ในขณะนี้ ว่านายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยสสพัทลุงซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเงาของพรรคประชาธิปัตย์ออกมากล่าวหาว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ เป็นคนที่ไม่เหมาะสมนะครับรวมทั้ง ไม่เหมาะสมที่จะบริหารประเทศต่อไปซึ่งลักษณะที่มีการพูดในลักษณะที่ มีความเชื่อมโยงกับสมาชิกพรรคการเมืองหลายคนที่ ออกมาให้ข่าวก่อนหน้านั้น ว่าจะต้องมีการปรับครม.ล่าสุดไปกันถึงขนาดว่ามีการไปตั้งนายก เช่นบอกว่านายยงยุทธวิชัยดิษฐ์เหมาะสม นะครับนายโกวิทวัฒนกุลพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะเนี่ยรองนายกก็มีความเหมาะสมลักษณะนี้ผมบอกว่าเป็นการให้ข่าวที่ไม่สร้างสรรค์ แล้วลักษณะเป็นการเสี่ยม ให้เกิดความขัดแย้งใน ในพรรคนะครับรวมทั้งให้เกิดความขัดแย้งในรัฐบาลซึ่งขณะนี้ก็เป็นสไตล์เกมเดิมๆที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ที่สลับหน้ากันเล่นก็เรียกว่าเล่นกันสองบทบาทนายอภิสิทธิ์บอกว่าให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการแก้ปัญหา ในการออกสื่อก็ดีออกเยี่ยมพี่น้องประชาชนก็ดีน่าจะเป็นการสร้างภาพหลังจากนั้นก็ให้ลูกหาบลูกพรรคออกมากล่าวโจมตีไม่เว้นแต่ละวัน รวมทั้งการล่าสุดนะครับที่ไม่เหมาะสมยิ่งเป็นอย่างยิ่งก็คือไปยื่นเรื่อง ให้สภาทนายความ ออกมาตรวจสอบรัฐบาล ในกรณีที่ ว่ามีผู้ที่เสียชีวิตจากการที่ถูกไฟฟ้าดูดห้าสิบรายเนี่ยและล่าสุด ก็เป็นไปตามที่ผมติงไปแล้วว่า สภาทนายความก็ออกมารับลูกโดยนาย ศักดิ์กอแสงเรืองเนี่ย นะครับก็เป็นคนหน้าเดิมๆอย่างนั้นแหละครับอยู่ในเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับกลุ่มอำนาจเก่า ออกมาบอกว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้นี่คือน่าจะเป็นกระบวนการที่ลักษณะจ้องที่จะดิสเครดิตรัฐบาลรายวันโดยไม่คำนึงถึงการเสนอ ความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์นะครับเราจึงขออยากเรียกร้องว่าเรื่องนี้ สมาชิกประชาธิปัตย์ควรจะหยุดได้แล้วรวมทั้งกลุ่มเครือข่ายต่างๆ ที่จะหยุดการเล่นเกมการเมืองหยุดดิสเครดิตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์รวมถึงหยุดดิสเครดิตรัฐบาลและควรจะให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังนะครับหยุดทำสงครามน้ำลายผ่านสื่อเสียทีนะครับ และประเด็นต่อมาเดี๋ยวคุณณัฐวุฒิจะมีการพูดเพิ่มเติมครับเชิญครับ